สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เพราะว่าเรานะครับผม โฟร์ of Fun
มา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 
มาอะไรวะคุณแจ๊ด
มาเล่นเนี่ยคุณมอสอา
อา อา
ยา
อา
ยา
วันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่
ที่รีวิวมั่วซั่วข้อมูลไม่มีเล่นแต่ของเล่นจะพัง
กับการรีวิว ดี เอ็กซ์ Engine O
โอ้โห
อ่ะเราไปดูตัวแรกกันเลยดีกว่า กับ Speeder ไอตัวนี้เนี่ยจะงามมากจะเป็นคันสีแดงโอ้สวยมากคล้ายๆกับเป็นรูปนกนะอันนี้นะเห็นนะเป็นนกเป็นนกเป็นนกเห็นนะ
อ่า ดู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  ตานี่โฉบเฉี่ยว
อ่าเห็นนะ งามใช่ไหม
งามฮะ
อ่านี่ข้างหลังนี่จะเป็นเทโบเห็นนะข้างหลังนี่จะมีเทโบอยู่เห็นนะ
บูท
อืมอืมอือ
อย่างนี้เลย
หือ น้ำลาย
เอาเอาให้ของจริงอ่ะ
นี่เบอร์หนึ่ง
อ่าฮะ
นี่สัญลักษณ์เบอร์หนึ่งรู้เลยว่าตัวนี้เนี่ยคือเบอร์หนึ่ง
ครับผม แต่คุณมอสเนี่ยเบอร์ตอง
อ่า ใช่เนื้อตัวไม่เล่นอันนี้จะเป็นคล้ายๆกับเป็นท่อไอเสีย
โอ้โห
ปิดมาทางนี้ลดโลกร้อน ปล่อยควันดำออกมาจากตรงนี้
แต่มันก็ปล่อยควันดำมันลดโลกร้อนตรงไหน
นี่บอกเลยว่าหน้าตาในสวยงามมากไอชิบหายเลยโคตรสวยเลยว่ะและตัวนี้เนี่ยมันวิ่งเร็วมาก
โอ้ย อ่ะ
อืมโชว์
เฮ้ยล่วง
ต่อไปกับเบอร์สอง
โอ้โห
กับบัส
โอ้โหโอเค
อ่า อ่ะบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยสวยงามมากเป็นรถบัสรับส่งนักเรียน
โอ้โห โอ้โหดูนี่ดูมีฝุ่นเกาะไอ้ตรงนี้นะโอ้โห
มันไม่ใช่ฝุ่นเกาะมัน
มันมันคืออะไรอ่ะ
มันคือคราบแล้วทุกที่มีฝุ่นหมด
อืม โอเค
ขนาดในโลกของหนังเนี่ยยังมีฝุ่นเลย
ฮะแต่ว่าคนอื่นรีวิวของเล่นเขาไม่มีฝุ่นไงคุณมอส
อ่าแต่ว่าไม่ใช่ช่องเรา
โอเค
ช่องเราจะต้อง ฉีกไปอีกแนวหนึ่ง
แตกต่างและให้คนด่ากันไปเฮ้ย
เอ้ยด่าอะไรล่ะไม่มีด่าหรอก
เฮ้ยเฮ้ยคุณมอสไม่แหกตาดูบ้าง
<laughs> ส่วนพื้นข้างล่างเนี่ยจะเป็นลวดลายต่างๆนานาอ่า
โอ้โห รู้เลยว่ามันเป็นส่วนไหนของของหุ่นยนต์
<laughs> ไอ้ spoil อะไรฮะ spoil อะไร spoil ทำไม
ดูรูปทรงนี้ใครใครเขาก็รู้คุณมอส
มันอาจจะเป็นส่วนหัวก็ได้
โอเค
อ่ะไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่าต่อไปเนี่ยจะเป็นแบลวี
โอ้โห
มันจะมีเสียงถ้ากดปุ่มไอเนี่ยตรงจมูกเนี่ยมันจะมีเสียงอ่ะ
อ่ะมันไม่มี
ไม่มีเพราะว่าไม่มีโซมากอ่ะข้างล่าง
ครับ เนี่ยเป็น V
เป็นตัว V เนี่ยเขาเรียกว่าแบล V อ่ะนี่ในข้างล่างเนี่ยล้อเนี่ยจะเป็นล้อตัวอันใหญ่เลยคล้ายๆกับเป็นรถปิกอัพ
เออใช่ โอ้โห โอ้โหไปประกอบร่างกันละ
อ่ะเรามาประกอบร่างเป็น Engine O กันเลยดีกว่าคุณแจ๊ดมาบัสอ่ามามานี่อันนี้ยกตัวสูงขึ้นมานี้แล้วขาเนี่ยดันมันออกมา
เอ้าอ่ะ ไอ้ห่า อ้าว โอ้โห
เป็นก่อน
ที่ตรงไหน
นี่นี่เป็นน่องมันแยกขา
อ๋อ อ่า
แล้วข้าข้างบนส่วนหัวนี่ที่ที่เป็นตาเนี่ยเอาลงมา
อ่า
นี
โอ้โห่
ได้แล้วเป็นส่วนกระเจียว
โอเคเขาเรียกว่าเอวดีกว่าคุณวัด
ต่อไปเป็นตัวแบวีไอตัวนี้เนี่ยจะไม่มีอะไรมากมายไอตัวนี้กำลังกระโดดขึ้นมาแล้วกระโดดขึ้นมาแล้วปุ๊บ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 
ทางไหน
แล้วกระโดดขึ้นมาปุ๊บไอตัวนี้เนี่ยยกตัวนี้ออกมา อ่าเห็นนะปากมันงับได้
อ่าฮะ
แล้วก็มาสไลด์ สไลด์หนอนมา
เนี่ยมันมีรูสไลด์อยู่
แล้วเนี่ยเรียบร้อย
เรียบร้อยอะไร อ่า
อ่าเรียบร้อยมันจะล็อกแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะมันจะไม่หลุดแล้ว
มันมันมันแน่นเลย
มันนั่นเลยอ่ะ
รูปทรงก็จะเป็นอย่างนี้
ขยับขยับไปทางนี้อีกนิดนึง
โอเค
ต่อไปกับตัวนี้ speeder speeder ในตัวนี้จะยากที่สุดแล้ว
ครับผม
ดันตัวนี้ออกมา
โอ้โหนี่ยากเลยใช่ไหม
แล้วก็กางตัวนี้มากางแขน
โอ้โห
อ่าแล้วก็ดันมันกลับเข้าไป อืม แล้วก็สไลด์มัน สไลด์มันมาสไลด์หนอนมา
อะไรอีกแล้วเหรอ
สไลด์มา อ่าเนี่ยสไลด์มาแล้วเนี่ยเนี่ย
อะไร มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้
แล้วก็แขนเนี่ยก็เอาแขนได้ลงมานี่มา
โอ้โหี
น่อ่าแล้วข้างหลังเนี่ยเห็นนะ
เอ้ย
เอามาพับขึ้นไป
พับดีๆคุณมอสคุณมอสไม่ทะนุถนอมของเลยว่ะ
อ่ะแล้วดูหน้าหน้าเนี่ยยกขึ้นมา อ่าเรียบร้อยนี่คือ
อ่า
Engine O ตืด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  A G A I O จ้า A G ช T O จ้า J E R A H ก็จ้า แต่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 ก่อนนี่บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมีดาบด้วยว่ะ
ดาบยังไงอยู่ตรงไหนนะ
อีดาบเนี่ยจะอยู่ข้างหลังเนี่ยดาบเนี่ยอยู่ข้างหลังอ่ะเปิดเปิดมา
อ่า ไม่มีเนี่ยคุณมอส
ข้างนี้ไม่มีตัวนี้ตัวนี้จะใส่โซแต่ว่าโซเนี่ยเราทำหาย
โอเค โอเคที่ประเทศเกาหลี
นี่ นี่
โอเค
อ่า นี่
นี่
ใครจะคิดว่าเป็นดาบวะ
โอเคเออ
แล้วก็กาวออกมา อ่านี่ เป็นดาบนี่ข้างล่าง เนี่ยดาบเนี่ยถือได้ด้วยอ่าเราสามารถไฟฟันได้ นี่
โอ้โหเรื่องฟันเรื่องขนาดคุณมอส
ใช่แล้วแต่ฟันแล้วทิ้งเนี่ยของคุณแจ๊ดเลย อ่าเรียบร้อยอ่านี่
โอ้โห อ่านี่
นี่นี่อ่า พอแล้วพอแล้วพอแล้ว บอกได้ว่างดงามมาก
พอเลย เออ
ส่วนไอ้ตัวนี้ผมให้ แปดจุดห้า มา
คุณมอสมึงเพิ่งมาเพิ่งมาให้คะแนนอะไรตอนนี้ รีวิวตั้งนานอะไรอยู่ดีมา
<laughs> เออ
แปดจุดห้า อะไรคุณมอส อะไร เฮ้ยเป็นตัวของตัวเองหน่อยเฮ้ย
เออ
จะมากงมาก๊อปคนอื่นอะไรเนี่ย อะไรคุณมอส
เออ
เออ ความความยากในการประกอบให้อะไร
ความยากในการประกอบเนี่ยผมให้เจ็ด
โอเค
เดี๋ยวพอยอมรับประกอบยากมาก
ผมว่าเริ่มเลอะเทอะละโอเค
เออว่าก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการรีวิว Engine O ที่เรามาฝากกันในวันนี้เป็นยังไงครับผมคุณแจ๊คครับ
หลายคนก็อาจจะเบื่อนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าเรารีวิวอะไรกัน
ไม่รู้ว่าพูดจาอะไรไม่รู้เลอะเทอะไปหมด
เหมือนคนเมาแล้วก็มาพูดอะไรเงี้ยเออถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
เออใช่
subscribe ให้เราด้วย
ครับผม
ถ้าไม่ชอบก็กด dislike กันไป
ก่อนสแปมกันไปด่าคุณแจ๊คกันไปว่าไอ้โง่
อืม
ไอ้ควาย
ผมยอมให้ทุกคนด่าฮะ
สถุน
ถ้าเกิดแบบอย่างน้อยด่าโฟโฟฟันเรามา
อ่า
ทุกคนมีความสุขผมก็ยอม
โอ้โห หล่อเหลือเกิน
หล่อเท่านี้ผมหล่อมาก
อ่า
อ่าอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราหน่อยไปที่
Facebook Fanpage โฟฟันสตูดิโอของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบแล้วทำไมคุณแจ๊คมึงถึงไม่ตอบเขา
ผมตอบไม่ทันคุณมอส คุณมอสตอบก่อนวันนี้ก็มีฝากละ
อืม ขอตัวลาแต่ไปเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายผมเย
เย้้
Engine N I O on จ้า Engine R T O on จ้า Engine I I go go on go on ยอนจะจะได้เจนใจ
ร้องอย่างนี้ไปกกยาดองไว้คุณมอส
<laughs>